แตนแตนทำเลยคะยายแต
บอกไม่ใช่สีว่าหนาวในในเจ้าก็เลยหนาวนะเพิ่น
นคะ แตนไม่อยากทำเลยค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวไปกดให้นะ
โอ้ เดี๋ยวพลอยกดให้เหรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวนะกดตรงนี้กดตรงนี้
ไม่อยากชิมผิดอ่ะ
อ่ะกดตรงนี้กดตรงนี้ค่ะเออ โอ้ยอะไรวะ ถือหูยาย โอ้ยถือแต้หู
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดแฮงเนาะ
เอากดครั้งเดียวพอค่ะนั่นไปแล้วดูดูดูโอ้ดูดูดู
โอ้ ยกูจะมันได้หลานคุณหมอ
เอาดูดู เออร้าน
ติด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 
อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวกำลังไปอยู่ห้อยกดแล้วกดเลยกดแล้วกดเลยค่ะรอให้ทำงานนะนี่นี่กำลังทำงานรอแป๊บนะคะคุณหมอ อ่ะ คุณหมอ เห็นปากแม่เออจริงๆเออจริงๆดูปากพี่พลอยพี่พลอยทำปากเป็นแล้วว่า
พี่จะทำอะไรดิสิ
ฮะ เอาแต่ทำไม
เบิ่งเนี่ยเปียงเตียง
เอาไม่เป็นไรมันยังไม่เสร็จ
ก็ได้ คือจังหน่อยแต่
มันไม่ได้อ่ะ
แค่ทำดูสิ
เดี๋ยวจะบอกว่าแบตเบิร์ดอีกเรื่องท่านเบิร์ดอีกเรื่องแม่
อืม เอา
พี่จะทำที่
นี่อ่ะ
เบียงบาดู
อย่างนี้เหรอ อ่ะเออพี่บีมทวดอะไร
อะไรหรอจ๊ะ อืม
เออมันมัดเขามัดเขามัดเขา
ไปแล้วไปแล้วนี่ลงแล้ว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 หลานหัวใจก็มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ติ๊กติ๊กติ๊ก
เออไม่เป็นไรนะทวดไม่เจ็บนะบอกทวดก่อน
ด้วยคือจะตุ๊กตุ๊กตุ๊กเนี่ย
ไอ้ตุ๊ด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 นี่น่ะ
เนี่ย
เออทำไมเป็นเนื้อนุ่มๆอ่ะลูก
ดิ้นนุ่มเลยอ่ะ
<laughs> เนื้อนุ่มๆเลยอ่ะ
คันเขียววะ
ข้างแขนแต่ว่า
คันเขียววะคันเขียววะคัน
<laughs> คันแขวหัวเราะฮ่าฮ่า เสร็จแล้วค่ะ
กูอัน เออ
ทำนี่ก็ธรรมดา
ก็พอแค่เราอันขนมอัน ของหวานมากูซื้อแม่บอกว่าใส่ของหวานไหม
ไม่มันไม่ใช่พ่อเมื่อวานนี้มันมันเป็นมันเป็นเดือนนี้แม่เดือนนี้ที่เจ้ากินสะสมมาหลายกินหลายหลายหลายมื้อนี่คอยก็เก็บไว้มื้ออื่นเก็บไว้มันก็เลยมาขึ้นมา
เออ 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 เออเออเออ เออแมนอยู่นั่นล่ะ
แมนเจ้าต้องอาทิตย์หนึ่งอันเจ้าเจ้ากินทุกมื้อบ่ได้ว่ากินทุกมื้อมื้อละน้อยอย่างหน่อยกินคาบเดียว
อืม
แต่อย่ากินสามคาบเด้สมมติว่าเจ้ากิน
กินหยัง
เจ้ากินข้าวเหนียวมาช่วงนี้
กิน